สวัสดีค่ะ พบกับ ห้องเรียนแห่งรัก และคุณครูพรชนก วันนี้เสนอเรื่อง สระแอะมีตัวสะกด เปลี่ยน อะ เป็นไม้ไต่คู
ถ้าเพื่อนเพื่อนพร้อมแล้ว เราไปเรียนกันเลย
ขอ แอะ งอ แข็ง วอ แอะ บอ แวบ ทอ แอะ กอ แท็ก กอ รอ แอะ นอ แกรน ผอ ลอ แอะ บอ แผล็บ
เด็กๆห้องคุณครูพรชนกเก่งทุกคนเลย